ที่หลวงพ่อเคาะหัวคนเนี่ยมีความหมายว่ายังไงเมื่อกี้ที่เคาะผมเนี่ยเคาะทำไม
เคาะกันมะเร็งจะมากินมึง กูไม่ให้มะเร็งมากินมึง เคาะกันมะเร็ง กันอัมพาตกันอัมพฤกษ์ กันวัณโรคกันโรคหืดโรคหอบกันโรคริดสีดวงกันเบาหวานกันความดัน
แต่มันได้ผลจริงไหมครับหลวงพ่อ
ก็คือกันได้ <coughs> คนป่วยไปอยู่โรงพยาบาล จะให้ดีทั้งร้อย รักษาให้ดีทั้งร้อยมันก็เป็นไปไม่ได้
ที่มานี่จะถามว่าทำไมจึงมีคนศรัทธามาหาหลวงพ่อเยอะ ผมดูแล้วคำตอบไม่มีไม่รู้เพราะอะไรหลวงพ่อเองคิดว่าเพราะอะไรครับ
เพราะว่ากู ให้ทาน ผลทาน อานิสงส์ที่กูเคยสร้างเคยทำมา คือใครมาบริจาคกับกู จะเป็นคนชั้นไหนก็ตามเอาเงินมาฝากคนยากคนจนก็ตามคนรวยก็ตามเอามาฝากน่ะ กูถือว่าเขามาฝากเอาไว้เขาไม่มา ให้กูเป็นสมบัติส่วนตัวกูแต่กูตีกลับไปงั้นเขาว่าเอาเงินมาถวายหลวงพ่อแต่ว่ากูไม่ว่าเอามาถวายกูกูตีกลับว่าเขามาฝากกู
ครับ ฝากเฉย
กูต้องทำเอาเงินหมู่นั้นไปทำสาธารณประโยชน์ส่วนรวมให้แก่ประเทศชาติบ้านเมือง อย่ามากักกันเอาไว้ไม่ได้คนที่เขาบริจาคเขาจะได้รับอานิสงส์บ้าง
ๆ
อย่ามาว่าของกูของกูอยู่งี้
ครับ
ใช่ไม่ได้
ครับ แต่ว่าคนที่มาส่วนใหญ่ไม่ได้มาฟังธรรมะมาสนใจเรื่องศาสนาเท่าไหร่เท่าที่ดูจะมาเรื่องปลุกเสกเรื่องของศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อห่วงไหมว่าเขาจะเข้าใจหลวงพ่อผิด
เป็นห่วงเหมือนกัน เป็นห่วงว่า คนไม่สนใจในธรรมะ สนใจแต่เรื่องวัตถุมงคล
ครับ
วัตถุมงคลนี่ก็ บางอย่างก็นึกไปอย่างหนึ่งก็ดีดีเพราะอะไรเพราะเขาเอาเงินมาถวาย
ครับ
จะได้เอาเงินพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองจะไปคอยแต่เงินแผ่นดินย่อมไม่ทันเหตุการณ์หรอก
ครับ
เงินแผ่นดินเขาก็ทำไปทั่วแผ่นดินยิ่งปีนี้ละไปกัน
ครับ
ไม่ใช่น้อย
ครับ
เงินแผ่นดินที่ต้องออกไปจับจ่ายใช้สอยอย่างมหาศาลเลย
ครับ
นี่เราต้องหาทางช่วยกัน
ครับ หลวงพ่อเคยบอกว่าคนที่มาที่วัดเนี่ยหลวงพ่อจะให้แต่ธรรมะ แต่ว่าดูถ้ากระแสคนที่มาเนี่ยมาให้หลวงพ่อเคาะมั่งมาฝังตะกรุดมั่งทำไมหลวงพ่อไม่อธิบาย
จะไปมีเวลาอธิบายอะไรมีแต่คนที่เหยียบกันตายอยู่จะไปเอาเวลาอะไรมาอธิบาย
ครับ
ครับ
มันหาเวลาอธิบายไม่ได้แต่เย็นตีหัวระปอกระปอกเดี๋ยวกูก็ขาสั่นรึกๆแล้ว
ครับ
ครับ
งอจีลมแล้ว
ครับ ครับ
มันสะท้อนถึงปัญหาสังคมไทยไหมหลวงพ่อว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยอยากจะเชื่ออะไรง่ายๆแต่ว่าไม่อยากที่จะ ทำเรื่องธรรมะเท่าไหร่มีปัญหากับสังคมไหมที่ต้องมาหาหลวงพ่อเยอะๆเนี่ย
พูดถึงเรื่องมีก็มี ถ้าเวลาพอกูก็เคยแนะนำพร่ำสอนว่า
ครับ
อยากให้บ้านเมืองของเราเจริญนะไม่ยากหรอก ตั้งอยู่ในองค์ ปัญจ ทั้งห้าข้อ
ครับ
คือรักษาศีลห้าบริสุทธิ์บริบูรณ์อย่าให้ขาดอย่าให้ด่างอย่าให้พร่อยเป็นมนุษย์สุดประเสริฐแล้วแค่นี้ก็ตาม
ครับ
แม้แต่เป็นพระเราก็ต้องรักษาศีลห้าถ้าไม่มีศีลห้าประจำใจไม่ว่าพระรูปหนึ่งรูปใดเป็นพระไม่ได้เหมือนกัน
ครับที่หลวงพ่ออธิบายเมื่อกี้ฟังได้คล้ายกับว่าหลวงพ่อที่ทำอยู่เนี่ยที่เอาเที่ยวไม้เที่ยวเคาะเขาเนี่ยหลวงพ่อก็ไม่ได้เต็มใจที่ทำอย่างนี้อยากจะให้ธรรมะมากกว่าแต่คนไม่รับ
คนเขาไม่ยอม
อยากจะ ครับ
เพราะเขาเห็นอย่างนี้เขากลัวมะเร็งจะมากินเขา เลยก็ <laughs> กูเคาะกูก็เคาะ
ครับ
เคาะกันมะเร็งเขาถามว่าเคาะทำไมหลวงพ่อกูเคาะกันมะเร็ง กันอัมพาตกันอัมพฤกษ์กันวัณโรคกันโรคหืดโรคหอบกันโรคที่ดวงกันเบาหวานอย่างกูบอกมึงนั่นแหละ
ครับ
จริงๆนี่กันที่ใจมากกว่า
ถูกแล้ว
ใช่ไหมครับ
ใช่
หลวงพ่อรักษาไม่ได้หรอก
ไม่
แต่ว่ารักษาที่ใจว่าเขามีความสบายใจใช่ไหมครับ
รักษาที่ใจ มันเป็นในกำลังใจ
ครับ
ครับ
ถ้าเราไม่มีกำลังใจนี่ ผ่านป่วยเร็ว เสียใจอย่างนี้
ครับ
ไม่ได้เลยเสียกำลังใจได้ป่วย
ครับ
ครับ
นี่มันเป็น ยาประโลมใจกำลังใจอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
ถ้าไม่มีอะไรยึดเหนี่ยวเลยก็ไม่ได้คนเราทุกๆคน
ฉะนั้นที่หลวงพ่อเอาเงินนี้ไปสร้างโรงเรียนทำให้การศึกษาเยาวชนดีขึ้นจะทำให้คนเข้าใจธรรมะมากขึ้นจะมาหาหลวงพ่อน้อยลงไหมครับ ในอนาคต ถ้าคนมีการศึกษามากขึ้นเนี่ยจะเชื่อเรื่อง เวทมนต์เชื่อเรื่องปลุกเสกน้อยลงไหมครับ
ไม่น้อยหรอก
ยังจะมากขึ้น
ก็หูโลกตาโลกใครๆก็รู้ว่ากูนี่เป็นพระที่พัฒนาประเทศชาติบ้านเมือง
ครับ
เป็นพระที่ช่วยชาติอีกองค์หนึ่งเหมือนกัน พระที่มีรายได้ดีๆทั่วแผ่นดินไทยพูดถึงเรื่องรายมีรายได้ดีๆนะ ถ้าทำอย่างกูนะ บ้านเมืองของเราไม่กระจอกอย่างนี้หรอกถ้าช่วยกันจริงๆนะ
ครับ
พูดถึงเรื่ององค์ที่ท่านมีรายได้นะองค์ที่ไม่มีรายได้อย่าไปพูด ที่มีรายได้ดีๆนะ เป็นแต่ว่าเขาให้กูก็ให้กูก็ให้กูเก็บรับสะสมรารมกันเป็นการใหญ่หลงมัวเมากันอยู่นี่แหละพระ
ครับ
พอประเมินได้ไหมครับตั้งแต่บริจาคมานี่เป็นสักกี่ร้อยล้านได้แล้วครับ
ไม่ กูก็ทำแต่บัญชีเอาไว้บางครั้งก็ได้ทำบางครั้งก็ไม่ได้ทำไฟไหม้บ้านก็มาขอกู
ครับ
ลมตีบ้านพังก็มาขอกู ผีตายคนตายไม่มี เงินเผาก็มาขอกู
ครับ
ครับ
เป็นแต่มาขอกูป่วยเยอะ
หลวงพ่อมีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาจะบริจาคให้คนเหล่านี้อย่างไรครับ
เอาก็พิจารณาว่า เขาหาที่พึ่งไม่ได้มันไม่มีบ่อนจะไปเขาก็มาพึ่งพาอาศัยเรา
ครับ
คือเห็นว่ากูนี่เป็นคนชอบบริจาคอยู่แล้วถ้าไม่มีคนมาขอ เราจะไปให้ทานใคร มันต้องนึกตรงนี้
ครับ
ถ้าไม่มีคนมาขอน่ะ จะไปให้ทานใคร
ครับ
และทำบุญนี่มันต้องดูเหตุการณ์ยังค่อยถึงจะได้บุญ
ครับ
เช่นสมมุตินะ ยังมึงมีไปร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน ทีนี้อย่างกูมีเมตตามึงกูไปบ้านมึงอย่างนี้เอ้ากูจะให้เงินไว้ใช้สักร้อยมึงก็เอาไว้ใช้ทำไม
ครับ
จะให้ผมทำไมวะ
ครับ
มันต้องทำไม่ได้ก็คนเขารวยอย่างนั้นเร็ว
ครับ
มันต้องดูคนที่ยากจนคนแค้นหาเช้ากินค่ำ หาจะตื่นนะปลากินก็ไม่มี
ครับ
คนหมู่นี้ไม่ เราเอาไปให้เขาเขาดีใจแต่ไปให้คนร้อยล้านพันล้านเขาก็ไม่ดีใจเพราะเงินเราน้อยเงินร้อยเดียว
ครับ ครับ ครับ
นี่มันเป็นอย่างนี้ต้องดูช่องทาง ที่จะให้ทานเนี่ย ให้ทาน พูดอีกทีว่า โรงสีใหญ่เนี่ย
ครับ
เขาสีขับบับบับบับ
อืม
วันหนึ่งหนึ่งไม่รู้ว่ากี่ร้อยกี่หมื่นกี่พันกระสอบ
ครับ
รอลองเราเอาคนเอาข้าวสารของเราไปให้โรงสีใหญ่เขาถามว่าเอามาทำไมตา
ครับ
อยากจะมาทำบุญ
ครับ
วางไว้ตรงนั้นแหละ
ครับ
ให้นกกระจอกนกพิราบกินไปเถอะเขาไม่ยินดียินร้ายดอก
ครับ
การที่จะทำบุญมันต้องดูเหตุการณ์
ครับ
ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าทำ
ฉะนั้นเป้าหมายของหลวงพ่อจริงๆคือการเอาเงินไปช่วยคนอื่นแต่วิธีการที่จะได้เงินนั้นอาจจะจำเป็นต้องให้เขาสบายใจถึงแม้ว่าบางครั้งจะเกี่ยวกับเรื่องปลุกเสกเรื่องอะไรก็ตามหลวงพ่อคิดว่านั่นเป็นเรื่องเล็กแต่ว่าเป้าหมายใหญ่คือทำยังไงให้มีเงินมาช่วยคนจนใช่ไหมครับ
ช่วยคนยากคนจน
ครับ
เอาเงินมาพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองของเรา
ครับ
ยังไงลูกหลานเกิดสุดท้ายภายหลังมันจะได้สบายมันจะได้มีบทเล่าเรียนศึกษา
ครับแต่ว่าบางครั้ง
แต่หัวล้านมึงนี่นะ
ครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ย ต้องยอมทำให้เขาสบายใจทั้งที่หลวงพ่อเองก็ไม่เชื่อเช่นไปเหยียบโฉนดให้มั่งไปเหยียบลอตเตอรี่บ้าง
อันนั้นมันประโลมใจกัน
ไป
ครับ
มันเป็นยาหอม
เอาใจเฉย
เอาใจไหมคันไม่ มันตั้งใจมาแล้ว
อืม
คันเราไม่ทำให้มัน พ่อนี่จงหงได้แต่ให้เหยียบเท่านี้ก็เหยียบไม่เหยียบไม่ทำไปอีกแหละ
ครับ
ถูกไม่ถูกก็กูมีหน้าที่เหยียบมันให้เหยียบกูก็เหยียบไปตามหน้าที่ของกู
ครับ
ๆครับ
มันจะถูกอะไร ไอ้คนที่เขาซื้อกันถูกทั่วบ้านทั่วแผ่นดินเขาไม่ต้องมาให้กูเหยียบ
ครับ
กูก็รู้แต่ว่าทำตามใจมันเฉยๆไม่ให้มันดีใจเดี๋ยวมันจะโกรธ
ครับ อืม ครับ
ครับ
หลวงพ่อบอกกับคนเหล่านี้เขาก็ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อหรอก
บอก เขาไม่เชื่อครับ
แต่หลวงพ่อจะไม่บอกเขาว่า อันนี้อย่ามางมงายอย่ามาหลงนะมันเป็นไปไม่ได้หลวงพ่อก็ไม่เคยบอกเขา
ไม่บอก ก็มาซื้อมาแล้วเต็มบ้านเต็มแผ่นดินถ้าบอกว่างมงายงมงายฉลากจะไปขายใครหรือ
ครับ